บ
สวัสดีครับเอสครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ TFEX ในช่วงเย็นนี้ครับ
ก็ดูแล้วนะวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่สามารถที่จะปิดบวกได้นะครับ
อ่า
ตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาก็เปิดบวกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ล่าสุด S50 อยู่24 822.4 จุด
ครับ
นะครับ เอาใน time frame daily ก่อนนะฮะเราก็อยู่ขา
ครับ
long stop loss 811 จุด
ครับ
ส่วนคนที่ตามเทรดเล่นสั้นนะใน time frame 1 ชั่วโมง เอาแบบ trend trade ก่อนนะฮะ ก็ยัง hold long ต่อไป stop loss 814 นะครับ ส่วนใครที่ trading ตามกรอบวันนี้ก็น่าจะได้นะหนึ่งรอบนะฮะ816 818 เขาก็วิ่งอยู่ในกรอบนี้ทางด้านบน 820 822 ก็ถึงอยู่นะฮะ ในส่วนของวันนี้ช่วงเช้าเนี่ย low แถวแถวเท่าไหร่เอ่ย low แถวแถว817 818
ครับ
แล้วก็ระยะวิ่งขึ้นไปทางด้านบนก็822 พอดีครับผม
อ่าครับผม ไปครับ
ถัดไปไปดูทองคำกันครับ
ครับ
สำหรับทองคำนะมีย่อๆลงมานะครับ ช่วงบ่ายๆลงไป low ที่ 2,400 แล้วก็เด้งกลับครับ ล่าสุด 2,407 เหรียญ
ครับ
ขา long stop ของเรา 2359 นะครับ แล้วก็ trailing stop 2384
ครับ
ส่วนเทรดเล่นสั้น time frame 4 ชั่วโมง แนวรับ 2393 2404 แนวต้าน 2415 2426 ครับผม
ทองคำกลยุทธ์ตอนนี้นะครับก็ยังเป็นฝั่งรองเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม ถัดไปขอดูแวะมาดู silver นิดนึงสำหรับ silver วันนี้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าขา long ของเราเนี่ย stop loss เนี่ย ยกมาอยู่ที่ 30 เหรียญ 78 เซนต์
โอ้
นะครับ ถัดไปไปดู FX Future กัน ภาพของดอลลาร์ก็ยังคงเป็นภาพของการอ่อนค่าต่อเนื่องนะฮะ ภาพของดอลลาร์ ไปดูดอลลาร์บาทครับ วันนี้บาทถึงแม้ว่าจะเด้งแข็งค่าบ้างนะฮะ แต่โดยภาพรวมเนี่ย เราก็ยังมอง short แล้วก็มี stop ที่ 36 บาท 40 สตางค์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยนอยู่ขา short นะฮะ stop loss อยู่ที่ 161.63 ส่วนยูโรดอลลาร์นะฮะ ตลาดยุโรปเปิดมาแล้วก็เดินหน้า บวกต่อ ขา long stop 1.0815 นะครับ BTC Bitcoin ก็ ทรงๆทั้งวันนะฮะ ล่าสุด 57,445 เหรียญ
ครับ
ขา short stop 58,160 เหรียญ
อืม
ถัดไปเป็น Single Stock Future สำหรับ Single Stock นะครับ KCE Stop 41 Advance Stop 208 OSP 2280 SCGP 30 PTG 8บาท10 CPF 2330 CBG 6775 HANA 4450 KBank 123 CPO 54.75 CRC 29บาท25 และขออนุญาตเพิ่ม AWC นะวันนี้เปิดลอง stop 3บาท56ครับผม
อ๋อ อ่ะตอนนี้ก็ ทั้งหมดนะครับก็เป็นลองนั่นเองนะครับสำหรับกลยุทธ์ช่วงนี้นะฮะก็จดกันได้เลยแคปหน้าจอกันได้นะครับสำหรับตัว Single Stock ต่างๆนะครับระหว่างนี้นะถ้าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาคำถามก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวคำถามเดี๋ยวถามมาก่อนเลยละกันเป็นตัว True
สำหรับ True นะฮะเมื่อสักครู่นี้ลงไปทำโล8บาท75แล้วก็ดึงกลับค่อนข้างไว นะครับก็
ครับ
ถ้าไม่หลุด8บาท65ถือต่อครับ
8.65นะฮะถ้าไม่หลุดก็ยังสามารถถือกันต่อไปได้นะครับถัดไป1E ครับ
วันอีก็มีของถือ ไม่มีของอยากซื้อซื้อครับผมโดยมี stop loss ที่3บาท26
3.26นะครับผม ถัดไปฮะ EA ครับ
EA นะฮะรอเบรก14บาทค่อย follow ครับ
CP Extra
CP Axtra มีของถือไม่มีของอยากซื้อซื้อครับผม
CRC ครับ
CRC CRC มีของถือไม่มีของซื้อครับ
ฮาน่าเสียทรงหรือยังครับต้องขายก่อนไหมครับ
ถือครับผม
ยังถือกันต่อไปนะตัวฮาน่านะครับ เพราะว่ายังไม่เสียทรงนั่นเองนะ BDMS
ยังไม่ซื้อครับ
KBank
KBank เรา ซื้ออยู่แล้วนะครับ ก็มีของถือนะไม่มีของอยากซื้อซื้อ stop อยู่ค่อนข้างลึก123
AOT ครับ
AOT ถ้าใครจะเล่นชุดนี้มองว่าเป็นชุดเด้งเท่านั้นนะครับ ถ้าจะซื้อตาม ถ้าจะซื้อตาม เอางี้แล้วกันแนวหนีโลสุดเลย5575นะฮะแล้วก็ คาดหวังแนวเด้งของเขาเนี่ยใกล้ๆ62ครับผม
ซีฟาร์มครับ
โอ้โห ก็ ไม่มีของไม่ไล่แต่ถ้าคนมีของก็ถือต่อได้นะฮะ แล้วหาจุดหนีก่อน2บาท12ลบ จุด173.173เท่ากับ บาท 95บาท95เป็นจุดนี้ครับ
อ่ะ1.95 บาทนะฮะ1.95เป็นจุดหนีครับ EN ครับ
1.95เนี่ยจะเป็นจุดหนีนะฮะ สำหรับคนที่ใช้ time frame daily นะฮะแต
อ๋อ่
สำหรับคนที่ใช้ time frame 1ชั่วโมง จุดหนีไวๆคือ2บาทครับ
2 บาท นะโอเค2 บาทจุดหนีนะ1 ชั่วโมงนะครับถัดไป CNT
CNT ชุดย่อลงมา คนติดอยู่ก็อาจจะเป็นที่ต้องถือนะ ส่วน คนไม่มีของชุดย่อลงมาเนี่ย ถ้าไม่หลุด บาท16ก็ถ้าอยากจะเล่นก็พอลุ้นครับ
ครับ
ต้องไม่หลุดบาท16
ถัดไปนะครับ STX ครับ
STS
ST แล้วก็ X X-ray ตัวสุดท้าย
STX โอ้โห ผมใช้ time frame 1ชั่วโมงช่วยดีกว่าหุ้นเล็กๆแบบนี้ stop บาท86ครับ
ครับ ต่อไปนะฮะเป็น KTC ครับ
KTC โอ้ยังไม่ซื้อครับ รอก่อนครับ
ครับ ต่อไปนะฮะ Home Pro ครับ
ผมโปรมีของก็ถือต่อไปครับผม stop มาให้ดู low ตรงนี้ดีกว่า 8.85
VGI ครับ
VGI โอ้แถวบาท 85 แนวต้านค่อนข้างใหญ่นะครับมันเป็นแนวต้านใน time frame weekly ด้วย
ครับ
ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะย้อนกลับได้ ประเด็นคือย้อนกลับเนี่ย ไม่อยากให้หลุดบาท 66 เลยนะครับ
ครับ
ถ้าหลุดบาท 66 อ่ะ มีโอกาสย่อลึกเหมือนกัน ครับ
ไปนะฮะเป็นตัวแบมครับ
แบมต้องรอก่อนนะครับ รอ follow เมื่อเบรกเหนือ 7.55 บาท
ไปนะครับ ชาวครับ CHAO
โอ้
อ๋อเจ้าสัวเจ้าสัวโอเค
ขอใช้ time frame สั้น 1 ชั่วโมงมาดูนะครับ ก็ใครมีของอยู่ก็ยังพอลุ้นได้นะครับ stop 14 14ถ้วนครับ
S Cream
S P ขออนุญาต Time Frame Daily ยังดีอยู่นะครับ ส่วน Time Frame 1 ชั่วโมง จุดนี้จะอยู่ที่บาท 88 ครับ
S Cap ครับ
S Cap Time Frame Daily ต้องรอเบรกบาท 68 ล่าสุดบาท 70 ก็ follow ตามฮะ เบรกบาท 68 follow แล้วก็ดู stop ที่บาท 59 ครับผม
CPL ครับ
CPL บาท 30เป็นแนวต้านที่แข็งอยู่เหมือนกันนะครับ คือถ้ามันไม่ผ่านมันก็อาจจะแบบ sideway ออกข้างได้
อ๋อ
แต่ถ้าผ่านมันก็ แปลว่ามันก็ไปเล่นณระดับราคาข้างบนที่สูงขึ้น
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นอ่ะสำหรับคนที่ อยากที่จะซื้อผมว่ารอยืนบาท30แต่สำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยฉันเข้าไปแล้วทำไงดี
ครับ
ก็จะมีจุดหนีแถวแถว บาท20ครับ
โอเคถัดไปนะฮะ อ๋อมีถามมาว่า TFEX ตอนนี้ถือข้ามสัปดาห์ได้ไหมลอง
ถือครับ
ถือนะครับต่อไปผิงอัน80ครับ
อีกอันก็ ถือครับผม
ยังถืออยู่
มีของถือไม่มีของอยากซื้อซื้อครับ
ถัดไป BH ครับ
BH อือหือ สำหรับคนที่มีของละกันคนที่มีของถือถือไปก่อนนะครับ แนวหนี242แนวต้านแถว260ส่วนคนที่ไม่มีของ ผมว่าไปดูตัวอื่นดีกว่า
ครับ ถัดไปนะฮะ BCH ครับ
DCH B นะ B B boy
B boy
โรงพยาบาลเนาะ
ครับ
BCH follow เมื่อยืนเหนือ17.50ครับ
ERI
ERI อืม ERI ไม่มีครับ
มีไหมฮะ
ERI มี PRI หรือเปล่า
PRI ใช่
PRI ก็ตามได้ครับผม สต็อป9บาท45ก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันชุดนี้นะครับ
ครับ
ชุด มีชุดย่อ throwback กลับมานะแต่ low เขายกนะฮะแล้วก็ ชุดที่กำลังจะเบรกชุดนี้ volume เข้า นะครับก็มีของถือไม่มีของ อยากซื้อก็ซื้อ stop 10บาท50แนวต้าน13บาท
ถัดไปนะครับเป็น SCC ครับ
คือ SCC เนี่ยใน Time Frame Daily มี ยืน 230 มียืนได้ 2-3 วัน แล้วก็วันนี้ย้อยลงมา
อืม
ประเด็นก็คือการย้อยลงมาของเขาเนี่ยต้องไม่หลุด 222
ครับ
เพราะฉะนั้นใครมีของอยู่ก็ดูวัดกันที่ 22 นะฮะชุดย้อนกลับมา แต่ถ้าสมมุติว่าย้อนกลับมาแล้วไม่หลุด 222 เนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นจุดที่ถ้าใครอยากจะมีของบ้างก็เริ่มทยอยเข้า แต่ต้องไม่หลุด 222 นะครับ
ต่อไปนะฮะ Rabbit ครับ รับต้านเท่าไหร่ดีครับ
โอ้แนวต้านแถวแถว60 ตังค์ แนวรับเหรอฮะโอ้47 ตังค์ ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคตัวถัดไปนะฮะ ตัวถัดไปเป็น Xiaomi 80
มีของถือไม่มีของอยากซื้อก็ซื้อครับ
ไม่มีของอยากซื้อนะฮะ มาลีครับ
มาลีไม่ ไม่มีของไม่ซื้อสำหรับคนที่มีของ มีแนวต้านแถว 12 บาทนะฮะถ้าเขาเด้งไปได้ก็
ครับ
เป็นจังหวะในการระบายของออกครับ
ต่อไปนะครับ เป็น Dexon ครับ
สะกดยังไงฮะ
E D E X-ray แล้วก็ O N
ไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อนะครับ GPSC
GPSC รอเบรก 4275 ค่อย follow ครับ
ต่อไปเป็น TEGH ครับ
E7 มันลี่ยังโอเค weekly ยังโอเค แถวแถวนี้ก็ น่าสนอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ถ้าจะซื้อแถวนี้ก็พอไหวอยู่
ครับ
แล้วก็เอาจุด stop loss ที่3.40 บาทไปเลยครับ
ถัดไปนะครับเป็น AWC ครับ
AWC ซื้อครับผม
CN01
ซื้อครับ
ORI
เบรก4.84 บาท follow ครับผม stop 4.56 บาท
ต่อไปเป็นศุภาลัยครับ
สุภาลัยยังนะฮะรอเบรก18.40ค่อย follow ครับ
BEM
BEM BEM รอเบรก7.80 บาทค่อย follow ครับ
ไทยคมครับ
ไทยคมซื้อครับ
แจ๊สครับ
แจ๊ส ไม่ซื้อดีกว่าครับ
ต่อไปฮาน่าฮาน่าพูดไปยังนะ
พูดไปแล้วครับ
อ่า
ซื้อครับถือครับ
คือนะครับ Panel ครับ PANEL
เอา time frame 1 ชั่วโมงมาช่วยดูแล้วกันนะครับ ชุดย่อไม่ควรหลุดบาท68ครับ
โอเคครับพี่จุ้ยครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับพี่จุ้ยนั่นเองนะครับผม ก็ได้มาตอบคำถามกันนะฮะวันนี้ตอบคำถามกันได้เยอะเลยนะฮะ